สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ AoY Ka EnJoy นะ วันนี้พี่อ้อยจะทำอะไร จะทำอะไรหรอ เออจะมีปลา มีมีมีเลี้ยงวันเกิดพี่สาว นิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะพาไปชิม อาหารที่ร้านลุงนวย อยู่ตรงวังน้อยนะคะ เอ่อก่อนถึงจะก่อนจะถึงประตูน้ำพระอินทร์แหละอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครเดินทางแบบเส้นเหนือเส้นอีสาน ก็จะเห็นป้ายใหญ่ๆของลุงนวยเลย แล้วก็ ก็จะมีแบบทุกคนน่าจะรู้จักนะ น่าจะเคยเข้าไปริมรองรถ ใช่พี่ก็มาที่นี่หลายครั้งแล้วค่ะ แต่วันนี้ตั้งใจจะไปกินขาหมูเยอรมัน สูตรลุงนวย ใช่แล้ว เดี๋ยวพาไปชิมเนาะ แต่ตอนเนี้ย มาทำอะไรอะมาซื้อเทียนก่อน ใช่เค้กมีแล้ว แล้วก็ซื้อเทียน เดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์ คุณพี่สาวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับเด็กๆ สนุกสนุกเนาะแล้วเป่าเทียนกันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาดูบรรยากาศภายในร้าน อากาศที่ร้าน เอาบรรยากาศที่ร้านค่อนข้างดี ตอนแบบพระอาทิตย์ไม่ตกดินเนี่ย บรรยากาศดี น่านั่ง น่าสังสรรค์ น่าปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีเพลงให้ฟังเพราะๆต้นๆก็จะเป็นแบบเอาแนวเพลงเพื่อชีวิต แล้วก็มีเปลี่ยนวงอะไรอย่างเงี้ย เป็นเพลงสากล เป็นอะไรก็แล้วแต่วันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้ไม่รู้จะเป็นเพลงอะไรนะ เพราะมันเป็นกลางสัปดาห์ด้วย แต่ถ้าไปปลายสัปดาห์แบบว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะโอเคหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ไม่รู้ยังไง เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคะ มีคนเรียกเราไหม อ่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน มีน้ำตกด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็จะมีห้องคาราโอเกะข้างในอะค่ะ พอเดินไปดูนิดนึง อืม ก็จะเป็นห้องห้อง แต่เราวันนี้เราไม่ได้จองห้องค่ะ เราจองเป็นร้านห้องเยอะมาก ห้องเยอะมาก มันจะเปิดโซนนี้นะคะ เราถามเขารอบๆก่อน ใช่ น่ารักจุง อันนี้เอาไว้ให้เรา ถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จุดเช็คอินค่ะ welcome ตรงนู้นก็เป็นแบบห้องน้ำอยู่ตรงนู้นค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องแบบ ห้องห้องคาราโอเกะเหมือนกัน ห้องจัดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะฟุ้งฟิ้งอ่ะ ถ้าเราถ่ายมันจะสวยน่าดูเลยนะเนี่ย เข้ามาภายในร้านค่ะ ตรงนี้ก็ห้องคาราโอเกะอีกโซนหนึ่งค่ะ เยอะมาก เราไม่รีบนะวันเนี้ย เพราะว่าสมาชิกเรายังไม่มีใครมาเลย ยังมีห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ด้วย จำได้ว่าคนนั้นเรามา แล้วก็มีคาเฟ่ด้วยนะ ดูดี เรามาดูปลา สวยไหมคะ ก่อนมันมีปลาช่อนอ่ะ มันหายไปแล้วอ่ะ ปลาช่อนตัวใหญ่ๆอ่ะ อุ้ยฆ่าเชื้อแล้วค่ะ มีที่ฉีดด้วย ภายในร้าน ก็มีวงดนตรี อันนี้เป็นคาเฟ่แล้วก็ซื้อของฝาก มีสิ่งที่เราชอบมาก เค้กน่าทานมากค่ะ
เค้กไอศกรีมค่ะ
ใช่ น่าทานมาก ชอบชอบ
จ้า
เค้กชิ้นใหญ่มาก
แบบตักก็มีนะคะ
อ๋อค่ะ ไอ้สีเนี้ย อร่อย อร่อยมาก มีเค้กนี่ก็ตู้เค้ก จริงๆไม่ต้องสั่งมาก็ได้ แต่ว่าก็จะแพงนิดนึงแหละ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ถ้าจะเอาเค้กที่นี่ก็ได้ แต่ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็น อันนี้จะเป็นโซนด้านบนนะคะ แต่ว่าที่เราเลือกก็จะเป็นโซนด้านล่างเนาะ กว้างขวางมากค่ะ
อยากให้
จะมีแบบ ข้างหลังแตะกอนแบบว่า ถ้าเกิดว่าแขกเยอะๆเนี่ยค่ะ ก็จะมา ด้านหลังเวที อืม ฝั่งหนึ่งค่ะของร้าน สวยๆค่ะบรรยากาศดีมากเขาบอกบรรยากาศดีมาก เมนูที่เราอยากกินขาหมูลุงนวยค่ะ มีน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มอะไรนะ เป็นน้ำจิ้มหวานเนาะแล้วพี่แก้มเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีซีฟู้ดเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นมันบด แล้วก็เป็นผักผักเอาไว้กินแบบแกล้มกันอะไรเงี้ยค่ะ นี่เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ มันเข้าไปอย่างดี ผู้ใด อันนี้เป็นเป็นปลาช่อนปลาช่อนลุงนวยค่ะ เป็น
คนน้อยดีว่ะ
เป็นสูตรของที่ร้านเขาเองเนาะไหนพี่แก้มพี่แก้มชิมก่อน เป็นไงบ้างอะ อร่อยเลยกรอบไหมคะ กรอบเสียงเพลงมันทับหมดอะค่ะ เดี๋ยวก็ต้องให้หลานช่วยชิมเนาะอันเนี้ย ใช่แล้ว โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าชิม ป้าชิมรสชาตินี้หน่อยค่ะ อันนี้สาวนะคะ น้ำซุปรสชาติเป็นไงคะ
แซ่บค่ะแซ่บ
แซ่บเลยคือ อันนี้เป็นปลาช่อนนะคะ เป็นแกะ แปะซาปลาช่อนเนาะ แปะซาปลาช่อนใช่ดูเนื้อปลาช่อนเขาใช้ปลาช่อนมาทอดก่อนนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเป็นน้ำซุปใส่ด้วยผักกระเฉดเนาะ ผักกระเฉดปลาช่อนตัวใหญ่มาก
ไอ้สิ่งนี้มันห้องแท้
ดูเวลาดูคนกินค่ะ อร่อยไหมคะ รสชาติเป็นไงคะ
หวาน
ออกหวานเหรอ
เปรี้ยว
ออกหวานเปรี้ยว
กลมกล่อม
เอากลมกล่อม เผ็ดไหม
เค็มนิดหน่อย
เผ็ดนิดหน่อยเป็นรสชาติที่กลมกล่อม อันนี้มันเป็นเมนูปลาที่ของที่นี่เลยน้องแก้มชิมให้หน่อยค่ะ รสชาติเป็นไงบ้าง วันนี้มีผู้ช่วยชิม มีผู้ช่วย ผู้ช่วยกิน ผู้ช่วยชิมรสชาติโอ้โหแล้ว เปรี้ยว อร่อย เปรี้ยว เปรี้ยว อร่อยใช่ไหมอร่อยไหมอร่อยแต่เหมือนน้องจะชอบจะชอบขาหมูเหมือนกัน
แต่ว่าทางนั้นทางนี้อันนี้อร่อยกว่า ทางนั้นทางนี้ รสชาติไม่เคยเปลี่ยนแปลง อ่าเชฟคนนี้ที่ไหนทำออกมาก็รสชาติเดิม
อันนี้ของชอบนางค่ะ ของชอบนาง
เดี๋ยวรอก่อนรอรอรอน้ำตาลเทียมมันแข็งก่อน
ไฟไหม้นะทำไปเล่นไป
ไม่ไม่ไม่คิวอะ
ไฟไหม้นะ
หมดแท่งแล้วหมดแท่งแล้วเดี๋ยวเราเราเราจบก่อนเราจบก่อน ว่ากินน้ำตาลเทียมแน่ หมดแล้วหมดแล้วนะ
ไม่นะหนึ่ง ไม่แล้วนะ
ไม่หรอกไม่แล้วเอาเอาดีกว่าเอาดีกว่า ไปแล้วไปแล้ว เออ เอาแล้วเปล่าเปล่าเปล่า เออ
ยอดเยี่ยม
เดี๋ยวรอก่อนรอรอรอน้ำตาลเทียมมันแข็งก่อน
<laughs>